สวัสดีครับ เกมที่กำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ เป็นเกมเดี่ยว ระหว่างเจ้านิกบางมดนะครับ เจ้านิกบางมดนี่ ดีกรีไม่ธรรมดาครับ เป็นหัวเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ จะซ้อมเดี่ยวกับ จ่าแฮกรามอินทรานะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟก่อนครับ เจ้านิกนี่เสื้อสีแดงนะครับ จ่าแฮกนี่เสื้อสีขาวนะครับ ลูกทำของจ่าแฮกก็จะคือ ข้ามหัวเป็นหลักนะครับ ลูกทำของจ่าแฮกนะครับ ส่วนเจ้านิกก็มีเตะครึ่งรอบ กตีหัวเลยครับ สมฉายาเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยครับ หลังจากช่วงโควิดนะครับ เจ้านิกไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ ก็เลย เตะราคาซ้อมๆกับจ่าแฮกนะครับ ราคาซ้อมๆนี้ ก็ชิงเงินรางวัลอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คู่นี้ครับ อ๋อ เจ้านิกเสิร์ฟดีครับ เจ้านิกขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ แต้มศูนย์ต่อหนึ่งครับ แต้มหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โห นิกเสิร์ฟหลอกหน้าเท้าดีมากครับ จ่าแฮกหลงครับ แต้มสองศูนย์ครับ พูดถึงเรื่องลูกเสิร์ฟนี่ เจ้านิกน่าจะดีกว่า เพราะว่าเจ้านิกนี่มีเสิร์ฟหลอกหน้าเท้าดีนะครับ โอ้โห เจ้านิก ข้ามเขียวแรงมากครับเมื่อกี้ เหมือนพม่าเลยครับลูกเหยียบ แต้มสองศูนย์ครับ โอ้โหนี่แหละครับ ลูกหัวเจ้านี้ครับเดาทางยากมากครับ ไม่รู้จะโหม่งไปไหนครับ ตั้งขึ้น จ่าแฮกก็ลูกหัวเป็นหลักนะครับ อืม จ่าแฮกจะได้ลูกโหม่งที่หนักหน่วงนะครับแต่ว่าเจ้านิกนี่จะเป็นหัวแบบหัวเหลี่ยมครับทิศทางดีมากครับ โยกหัวไปทางนึงแต่ลูกไปอีกทางนึงครับ พูดถึงเรื่องลูกทำนี้เจ้านิก ก็เป็นต่อนะครับแต่ว่าพื้นนี่ไม่ได้เป็นต่อครับเพราะว่า จ่าแฮกนี้เป็นตัวยกนะครับตัวยกธรรมชาติครับ จ่าแฮกนี้พื้นดีมากครับ โอ้โหจ่าแฮกมงติดเน็ต แต้มสามต่อศูนย์ครับ แต้มศูนย์ต่อสามครับ โอ้โหเสิร์ฟไล่เส้นดีครับลูกนี้ครับ จ่าแฮกไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามแล้วครับ เกมนี้ลงสนามนี้เจ้านิกเป็นต่อราคาเยอะครับ ขานอกก็ไม่กล้าลองไม่กล้าต่อแล้วครับเพราะว่าเป็นต่อเป็นต่อเยอะเกินครับ แต้มสองต่อสามครับ อ๋อโดนจ่ายแฮกหยิบครับจ่ายแฮกทำยังไงครับ โอ้โหแต้มไล่มาไปสามเท่าครับ เออไปเลย แต้มสามเท่าครับ ลูกออกครับลูกนี้ครับ ราคาขานอกเป็นต่อนี่ ไม่ถามเจ้านิกนะครับว่ากำลังถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเจ้านิกขาดซ้อมนะครับ เกมยาวๆนี่อาจจะพลาดพลั้งได้ครับเพราะว่าเรื่องกำลังครับช่วงนี้เก็บตัวโควิดครับ ช่วงเก็บตัวช่วงโควิดนี้น้ำหนักเจ้านิกน่าจะขึ้นมาหลายกิโลครับพอดูเพราะว่าดูตัวน้องนี่ตันมากครับ โอ้ เลยครับ แต้มสามต่อสี่ครับ จ่าแฮกเสิร์ฟได้เส้นนิกลากมากระโดดเวอร์แน่นอนครับโอ้โห กระโดดฉีกขาสูงมากครับลูกนี้ครับโดดเหยียบเหมือนพม่าเลยครับ แต้มสี่ต่อสามครับ จ่าแฮกนี้เรื่องกำลังไม่ต้องพูดถึงครับ เตะได้ทั้งวันครับไม่มีหมดครับ วันนี้จ่าแฮกก็เตะมาไม่ต่ำกว่า ห้าหก เซตแล้วนะครับ เจ้านิกออกครึ่งรอบแล้วครับ นี่แหละครับลูกถนัดลูกเด็ดขาดของเจ้านิกครับคือครึ่งรอบนะครับ เจ้านิกเสิร์ฟออกค่อนข้างเยอะครับลูกนี้ครับ สนามนี้ถือว่าเป็นสนามซ้อมของเจ้านิกนะครับ จ่าแฮกนี่ถือว่าเป็นทีมเยือนครับ นิก โอ้โหเตะฉี่ครับลูกนี้ครับ เจ้านิกนี้เพิ่งจบม หก มาเมื่อปีที่แล้วเองนะครับ คืออายุยังน้อยครับแต่ว่ารูปร่างหุ่นรูปร่างนี้แบบ ตัวใหญ่มากครับ ตัวนี้หนาปึ๊กเลยครับ แต้มสี่ต่อสามครับ เสิร์ฟหลอกหน้าเท้ามา จ่าแฮกข้ามหัวเป็นหลักอืมเจ้านิกดักทางถูกแล้วครับ แต่ว่าไม่อยู่ครับ ดูลูกหัวไม่ฆ่าหัวครับเอาอย่างนี้ก็โดนหยิบสิครับ ไปไหนอืมจ่าแฮกหม่งพลาดเยอะครับ แต่ถึงข้ามไปก็ไม่สุดนะครับลูกเมื่อกี้ครับ แต้มสี่ต่อสามครับ อ้าวลูกยกดีครับจ่าแฮกหม่งเสียเองครับ ตั้งแต่ต้นเกมวันนี้จ่าแฮกทำเสียเองเยอะครับ คือถ้าหม่งต้องหม่งให้สุดครับไม่งั้นไม่ได้กินเจ้านิกครับ ลูกออกครับ หลอกหน้าเท้าจ่าแฮกหลงไปแล้วนะครับ ถ้าลงนี่ก็คงได้แค่มองนะครับลูกนี้ครับ แต้มสามต่อห้าครับ โอ้โหหลอกหน้าเท้าครับเหยียบหลอกหน้าเท้าครับลูกออกไปครับ แต้มสี่ต่อห้าครับ เจ้านิกนำอยู่ห้าต่อสี่ครับแต้มเดียวครับไม่ห่างครับ โอ้โหจ่าแฮกลากตะกร้อเป๊ะมากครับ ลูกแรกอยู่ไหนก็ช่างครับลูกสองลากถึงหน้าเน็ตเลยครับ แต้มสี่ต่อห้าครับ เจ้านิกแก้ไขยังไงลูกนี้ โอ้โหเหยียบดีแล้วครับจ่าแฮก ลากซ้าย โอ้โหจ่าแฮกไล่มาทันครับ เป็นแต้มห้าเท่าแล้วครับ หนึ่งหนึ่งเชียร์แฮกแต่จับฝั่งโน้นใช่ไหม นี่ อ๋อจ่าแฮกหลงครับ เจ้านิกนี่ เดี่ยวกว่ากาลา สามครั้งนะครับ เจ้านิกเอาชนะ ครั้งแรกนี้เจ้านิกแพ้ครับ แพ้ขาดเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นมาอาทิตย์หนึ่งเจ้านิกก็ขอแก้กาลาเลยครับ แล้วเจ้ากาลาก็แพ้เจ้านิกขาดอีกครับแล้วก็มาตัดสินกันครั้งที่สามอีกครับเจ้านิกก็เอาชนะขาดไปอีกครับ ตอนนี้ เจ้า กาลาพม่านะครับเห็นเจ้านิกนี้ไม่เอาเลยครับส่ายหัวเลยครับ เพราะว่าหลงลูกเสิร์ฟเจ้านิกนะครับเจ้านิกเสิร์ฟหลอกหน้าเท้าดีครับ โอ้โหปาด เจ้านิกหยิบหลังเท้าง่ายๆเลยครับสองลูกครับ เข้ามาแล้วกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับ อาทิตย์หน้าจะมีตะกร้อดีๆให้ดูนะครับ ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ จะเป็นเหลี่ยมหลังเท้าระหว่าง เจ้าเก่งจับคู่กับเจ้าบอลนะครับบอลขอนแก่นนะครับเก่งบ้านบะขามนะครับแล้วก็ มีเจ้าเต้จุฬาจับคู่กับเจ้าวัดนะครับ แล้วก็ เจ้ากอเอียะกับเจ้าเตยครับ เป็นเตะ ในรายการไทย พี บี เอส นะครับ ผมได้บัตรเข้าไป อนุญาตให้ถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้รับชมกันนะครับ ยังไงเข้ามาแล้วกดติดตามไว้นะครับ จะได้ดูตะกร้อระดับแนวหน้าของประเทศครับ แต้มหกต่อเจ็ดครับ โอ้จ่าแฮกเสิร์ฟออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ แต้มเจ็ดต่อหกครับคู่นี้ น่าจะแข่งขันกันที่สิบสามแต้มนะครับ แต้มแปดต่อหกครับ เออเนี่ยครับลูกสองจ่าแฮกนี้ถึงหน้าเน็ตทุกลูกครับอ้าวแต่หยอดอย่างนี้ก็เสร็จนิกสิครับ โอ้โห ลูกนี้ไม่น่าไต่หยอดครับ ถ้าทำแรงก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ พื้นระดับนี้ต้องใส่หนักไว้ก่อนครับลูกลากสวยๆครับ แต้มเก้าต่อหกครับ แต้มเจ็ดต่อเก้าครับ อืม นิดเดียวครับไม่ข้ามครับ แต้มเก้าต่อเจ็ดครับ โอ้โหเจ้านิกมงหลอกดีมากครับ ลูกยกนี้ค่อนข้างห่างนะครับตัวหัวเจ้านิกหลอกดีมากครับ หันหน้าไปทางหนึ่งมงไปอีกทางหนึ่งครับ แต้มเจ็ดต่อเก้าครับ ลูกเสิร์ฟจ่าแฮกนี้ดูเหมือนทำอะไรเจ้านิกไม่ได้เลยนะครับ เจ้านิกจับลูกแรกนี้อยู่ต่อหน้าทุกลูกครับ ในใจผมนี่อยากให้ไปถึงอาทิตย์หน้าไวๆครับจะได้ไปถ่ายตะกร้อคู่มันๆมาให้ชมกันครับ อยากเห็นเจ้าเก่งกับเจ้าบอลครับ ที่จะสู้กันในเหลี่ยมหลังเท้าอย่างเดียวนะครับหลังเท้าล้วนนะครับ แต้มเก้าต่อเจ็ดครับ แต้มเก้าต่อเจ็ดครับ โอ้โหจ่าแฮกหลงครับ ลูกหลงข้างเส้นเลยนะครับ เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ นี่ครับตะกร้อเดียวครับเสิร์ฟดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ แต้มเจ็ดต่อสิบครับ จ่าแฮกดูตื้อๆไปแล้วนะครับเสิร์ฟยังไงก็ไม่กินเจ้านิกครับ แต้มเจ็ดต่อสิบครับ อ่ะคิดอะไรไม่ออกครับเสิร์ฟโยงข้ามหัวเจ้านิกเลยครับ อย่างนี้ก็นรกดีครับ เจ้านิกนี่ส่วนสูงน่าจะใกล้เคียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับ แต่มีหนึ่งร้อยแปดสิบแน่นอนครับเป็นนักกีฬาที่รูปร่างค่อนข้างดีครับ โอ้เจ้านิกหลอกหน้าเท้าดีมากครับ เหมือนจะไล่ขวาสุดนะครับ แล้วหลอกหน้าเท้ามาก็หยอดซ้ายครับ โอ้โหหลอกหน้าเท้าดีมากครับ เกมแล้วครับเจ้านิกเอาชนะด้วยสกอร์
เจ็ดต่อสอง
อ๋อเตะสิบสองแต้มนะครับเตะกันชนะไปด้วยสกอร์สิบสองต่อเจ็ดนะครับ โอเคครับขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ